วันนี้วันที่ 48 แล้วเป็น
Challenge Diet กับ Vlog Day ใช่ไหม
ไหมเรามาทำแบบนี้ใช่ไหม ตอนนี้เหมือนจะมี Get Ready With Me เข้ามาแจมนิดๆแล้วนี่พ่อบ้านอยู่บ้านเราก็เลยจัด2เมนูให้เลยตอนเช้าบวบใส่ไข่แล้วก็ต้มจืดเต้าหู้ไข่น่ากินอยู่นะทุกคนเราก็คืออดใจไม่ไหวก็คือนั่งก่อนเลย
วัน ผัด จ้ะ คน
ตักก่อนเลยเช้าก็จะจัดแบบว่ารสชาติแบบเบาๆก่อนเมนูที่เกือบจะคลีนแต่ก็ไม่คลีนนะจ๊ะ
มือ เป็นเมน เอ้าไม่อิ่มหรอมากินมันหนึบต่อเนี่ย
เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็เลยชวนพ่อบ้านออกมากินกาแฟแต่เตลิดมาที่หน้าวิสโกก็คือมีที่คีบตุ๊กตาอยู่ก็คืออยากคีบจ้าพ่อบ้านก็ตามใจอีกแล้วนอกจากตามใจลูกแล้วตามใจเรายิ่งกว่าแต่เราหยอดไม่เยอะนะ20
ว่านี่ จ้ะ
บาทพอเสี่ยงดวง คุณลุงหน้าเซเว่นก็ให้กำลังใจใหญ่เลยเพราะว่า 220 ครั้งถึงจะคีบได้หิวคอนเฟกก็เลยให้พ่อบ้านลงไปซื้อที่อเมซอนแถวนี้ก็จะมีขายที่อเมซอนอย่างเดียวที่อื่นไม่รู้มีไหมดูจาก
ต้อง อ่ะจ้ะ
TikTok นี่แหละก็เลยหิว
ดูช่องไหนดูช่องพี่หมูแจ่วทำน่ากินมาก
อ่ะต่อด้วยโยเกิร์ตหน่อยประจำวันก็รีวิวใดๆแล้วก็
จะวัด เอ๊ะทำไมมีไอติมอยู่ช่วงหนึ่งนะ
มื้อเย็นมาแล้ววันนี้ก็จะทำให้เด็กกินด้วยข้าวผัดกับต้มยำปีกไก่
มีนะ บอกเลย
ว่าหน้าตาแบบนี้ก็คือเผ็ดมากทุกคนใส่พริกสีเขียวไปก็คือเผ็ดมื้อเย็นไม่เบาอีกต่อไปเราได้มันหนึบอีก2 ชิ้นเผ็ดกินแน่นมาทั้งวันก็เลยตัวนี้มาช่วยเรานะลมตดสนั่นไปเลย
ลาด กิน มี ขับ